มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กำหนดพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ วันที่ 10 มีนาคม 2565 ได้มีผู้สื่อข่าวรายงานว่านายชาญนคร อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เปิดเผยว่านายกลีพงษ์เทียมเสวตหรือว่าสรพงศ์ชาตรี ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นักแสดงภาพยนตร์และโทรทัศน์ พุทธศักราช 2551 ถึงแก่กรรม ในวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคม เวลา 15:51 นาที ณ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ด้วยโรคมะเร็งปอด สิริรวมอายุ 73 ปี โดยทายาทได้ขอพระราชทานน้ำหลวงอาบร่างในวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม เวลา 17 นาฬิกา และกำหนดสวดพระอภิธรรมระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 มีนาคม เวลา 19 นาฬิกา ณ ศาลากลางน้ำ วัดเทพศิรินทราวาส แขวงวัดเทพศิรินทร์ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ซึ่งทายาทจะเก็บร่างไว้บำเพ็ญกุศล 100 วัน และกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะดำเนินการขอพระราชทานเพลิงต่อไป ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาสรพงศ์ชาตรีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ